สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ อุ้ยสวยงามไหมล่ะ นำเสนอเลยเนี่ย นี่ ไต้หวัน เออ อะไร ไต้หวันสตรอเบอรี่เออของน้องหนวดโอ้โหดูดิดูดูเธอใครไม่เคยเห็นนะดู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 หม่อนไต้หวัน อ่า ดีใจมากเลยเนี่ยที่น้องหนวดเขาให้เรามานะรอดตายแล้วนะไต้หวันสตรอเบอรี่นะ ใครสนใจหม่อนนอกหม่อนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งนี่ ภูมิใจเสนอ ฟิก มะเดื่อฝรั่ง นี่ไปที่ช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะรอดแล้วรอดแล้วของน้องหนวดรอดแล้ว แข็งแรงด้วยนะเนี่ย เนี่ยแข็งแรงดีด้วยแหละโอ้ยพี่แล้วอุตส่าห์ทะนุถนอมอย่างดีนี่เอาใบกำปูมาให้กินด้วยอร่อยไหมจ๊ะ <laughs> อร่อยไหมจ๊ะน้องหนวดโอ้ยโอ้ยดีใจดีใจดีใจอือหือรับรองรอดแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาพวก เอ่อพืชผักขมๆมาใส่ตรงนี้นะ ยังไงก็แล้วแต่พืชผักขมๆเนี่ย สะเดา ฟ้าทลายโจรอังกาบหนูหนานเฉาเหวยเดี๋ยวเราจะมาใส่ไว้ให้รอบๆเลย ไม่รู้อะยังไงก็ต้องป้องกันแมลงหวี่ขาวต้องทนุถนอมหน่อยอุ้ยตายแล้วตายแล้วอุ้ยตายแล้ว เพิ่งจะเคยเห็นตัวเป็นๆนี่แหละ เนี่ยหม่อนใต้เอ่อไต้หวันสตรอเบอรี่เนี่ย เดี๋ยวพี่จะพยายามขยายให้เยอะๆเลยนะน้องหนวด นี่คือ หม่อนดำออสตุรกีของน้องหนวดที่ตัดกิ่งมาปักชำนะ เนี่ย ตัดกิ่งจากต้นแม่เข้ามาปักชำประมาณยี่สิบกิ่งนะ แต่ก็ยังไม่ไม่วางใจนะ เนี่ยถึงจะเห็นเขาติดติดมาแบบนี้นะ แต่เราก็ยังไม่วางใจนะต้องดูกันไปเรื่อยๆ ติดมาสี่กิ่งอะ ปักไว้ยี่สิบนะ หมดเลยเหลืออยู่แค่เนี้ย โอ้ยไม่ได้ร้องเพลงฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเห่าห้าวหวนหวนทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่าน ผู้ชม อีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา โอ้ดีใจ พี่จะทนุถนอมเป็นอย่างดีนะจ๊ะอุ้ยน่ารักที่สุดเลยรอดแล้วรอดแล้ว <laughs> น้องหนวดของพี่รอดแล้ว <laughs> อู้น้องปอกับน้องหนวดนี่ไปดูช่องไป ไปติดตามเพจน้องหนวดได้นะ เพจเกษตรนอกโรงเรียนเอ่อแล้วก็ เอ่อเพจมอมลี่เขาตาเที่ยงอ่ะน้องปอกับน้องหนวดสองตายายเลยโอ้โหเขาอย่างขยันเลยอ่ะ มีเวลาสงสัยจะหายใจทางเหงือก <laughs> งานเยอะขนาดนั้น ขายด้วยส่งด้วย ใครที่ซื้อผลิตภัณฑ์ต้นไม้ของน้องหนวดไปนะไม่มีผิดหวังนะ ถ้าเกิดเหตุมีอะไรที่ ปลูกไม่ขึ้นกิ่งเกิง ไม่ไม่แตกอะไรเงี้ยน้องหนวดเขาส่งมาให้ใหม่ไปฟรีๆเลย คิดดูเอาก็แล้วกัน นี่แหละ ซื้อขายของขายด้วยใจ เห็นไหม ขายด้วยใจจริงๆนะน้องหนวดเนี่ยทำด้วยใจอ่ะเออ ซื่อสัตย์ขยันอดทน แล้วที่สำคัญซื่อสัตย์กับลูกค้า คือแบบว่าซ่อมให้อ่ะซ่อมให้อ่ะ ขาดเหลืออะไรก็ซ่อมให้อ่ะส่งให้อ่ะ โดยไม่คิดค่าส่ง แล้วที่ส่งมาให้เราทั้งหมดเนี่ยคิดดูเอาก็แล้วกันว่าหมดเงินไปหลายพัน <laughs> ถ้าคิดคิดเป็นจำนวนจำนวนต่อต้นนะอย่างเงี้ยห้าร้อยบาทนะ ที่เราแว่วๆไม่ได้ยินมาจากหลายๆแหล่งเนี่ย แต่น้องหนวดไม่แน่ใจส่งเท่าไหร่แต่ไปดูพันลองกระดุกต้นละห้าร้อยบาท แต่ความสูงนะมันแล้วแต่ความสูงด้วยนะ เออ แต่ดีใจมากเลย ต้องรีบเอาขึ้นปกก่อนที่นกจะมากิน <laughs> อุ้ยชอบชอบถ่าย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 กันถ่ายกัน โอ้โหเดี๋ยวกันเอามุมนี้เอามุมนี้ สวยงามมากเลยอ่ะสุดยอด เห็นแล้วสดชื่นมากเลย โอ้ดูกล้วย กล้วยเล็บมือนางนั่นน่ะ ตั้งแต่ที่เอาหน่อมาปลูก ตอนนี้สูงแล้ว คาดว่าจะได้กินปลูกในกระถางปูนซีเมนต์ที่วางอยู่บนพื้นปูนทั้งหมด เห็นไหม อันนั้น เห็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบขึ้นแล้วคือเราขี้เกียจข้ามไปไง เราอยู่ฝั่งนี้ไง <laughs> เราอยู่ตรงนี้ไง อันนี้ อันนี้คะน้าที่โรยไว้นะ คือมีคุณนงคุณนกเข้ามาช่วยกงช่วยกิน เมล็ดพันธุ์ไปเยอะพอสมควร โรยใหม่แล้วก็เอาฝาชีมาครอบอุ้ย เห็นตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ ฮะ ตัวอะไร อ้วน อ้วน อ้วนกินอะไร โอ้กินใหญ่เลยโอ้ไม่สนใจด้วย อ้วน โอ้กินใหญ่ อ่ะสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ นอนด้วง <laughs> ไม่สนใจใคร โอ้ยไม่สนใจใครเลยเหรอ รู้สึกเอ่อ เครื่องนี้ดีกว่าเครื่องนั้นนะ มันเครื่องนั้นมันตกบ่อยอะ แล้วภาพถ่ายออกมามันจะสั่นๆอันเนี้ยชัดชัดดี เออนี่เดี๋ยวจะหามาใส่อีก ใบหมักก้ามปู คุมไว้คลุมไว้ ใบหมักก้ามปูเนี่ยไนโตรเจนเขาสูงดิ บ้านใครมีต้นก้ามปูนะโอ้ต้นไม้เขาจะงามมากเลย เพราะว่าเวลาเขาย่อยสลายนะโหแบบไนโตรเจนเยอะ พวกดินหมักใบก้ามปูอ่ะ นี่นี่ที่อยู่ในแก้วสงสัยรากจะลงดินไปแล้วอันนี้อันนี้พันธุ์แป้นดกพิเศษนะเนี่ย เนี่ยมีปัญหาพวกใบเห็นไหมแคนเกอร์เนี่ยต้องเด็ดใบออกนะ เป็นแคนเกอร์แล้วต้องเอาใบออก อ้วนอ้วนจ๋า อ้วนหาแม่หน่อยจีหาแม่หน่อยจีหานะหานะอ่ะอ่ะ อาบน้ำแล้วค่อยชั่วหน่อยตัวหอมฟุ้งไม่งั้นในบ้านเหม็นหึ่ง เฮ้ยกินอะไรอ่ะ กินอาหารเสริมเหรอฮะ เออกินใหญ่เลยเห็นไหมกินหญ้ากินทุกวัน ปิ้งกินอะไร ปิ้งกินอะไร ปิ้งกินของคุณณัฐวุฒิว้า ปิ้งกินของคุณณัฐวุฒิใช่ไหมอร่อยดิ นี่โมโรเฮยะ เออเอา มีของคุณณัฐวุฒินะโมโรเฮยะนะนี่เห็นป่ะ เห็นป่ะ เราตัดกิ่งมาทิ่มไว้ด้วยนี่ เนี่ยนู่นนู่นตัดกิ่งมาทิ่มไว้ติดนะเห็นป่ะเขาแตกใบละเนี่ย นี่ยังไม่ได้แยกเลยนะนี่ ในหม่องเนี่ยมีแต่ เนี่ยดู อันนี้มันแป้นดอกพิเศษทั้งนั้นเลย เนี่ย เป็นแคนเกอร์ก็เด็ดออก จริงๆอ่ะเวลาเราย้ายออกไปปลูกนะแล้วเราตัดแต่งใหม่ให้หมดนะ เนี่ย เขาก็จะแตกมาใหม่ แต่ที่นี่ว่า ถ้าต้นเขามีปัญหา โรคแคนเกอร์แล้วเนี่ยมันต้องหาวิธีรักษา เราไม่มียานะเขาจะมียารักษาใช่ป่ะ พวกสารเคมี ต้องใช้ยา แต่สมุนไพรนี่ที่จะรักษาแคนเกอร์เนี่ยเรายังไม่ได้ศึกษาเลยด้วยขนาดปลูกมาตั้งนาน <laughs> ตัดอย่างเดียวเด็ดอย่างเดียวถ้าเกิดเป็นอะไรมาก็ดัดตัดอย่างเดียว ตัดแต่งอย่างเดียวเอาให้กุดแล้วให้แตกใหม่ ไม่ค่อยมีอะไร รักษากับเขาหรอก ตัดแล้วให้แตกใหม่หมด นี่ดีใช้ได้ ตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มไว้เนี่ยตัดกิ่งแล้วมาทิ่มทิ่มไว้เนี่ยรากเดินนะนะ คือ รากเขาอะ เดินแล้ว อันนี้ เดี๋ยวกัน อึ๊บ แตกใบแตกยอดนี่คือรากเดินแล้ว นี่ อย่าลืมนะเพื่อนๆนะ เวลาอัดคลิปวิดีโอแล้วนะ ให้ลง playlist ให้หมดทุกอย่าง เพื่อเติมชั่วโมง เวลา เอาฟิงฟิงทำไม เวลาใครดูคลิปเราจบปุ๊บมันก็ต่อคลิปเราทันที เป็นการเพิ่มชั่วโมงเติมเวลาด้วยเติมวิวด้วย อืม สดชื่นสบายตาจริงๆ ถ่ายแต่มองเนี้ยนะมองหลังบ้านไม่ไปถ่ายเลย วันนี้ก็พอแค่นี้ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ดูดิต้นมันปูที่เราเสริมรากไว้ เนี่ยจ้าเอ๋ฟิง ดีที่เสริมรากไว้นะ นะ ดู สงสัยจะไม่ได้อะตอนนี้แห้งไปแล้ว อะ รากต้นแห้งๆอย่างเงี้ยสงสัยจะไม่ได้นะ ที่ได้คือต้นเขาเองเนี่ย เขาโตของเขาเองเนี่ย นี่แห้งๆแบบเนี้ย ไม่น่าติดแหละ อะไรฟิงฟิงทำอะไรอ่ะฮะจะไปไหน เอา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 จะข้ามมาใช่ไหมนี่ ฮะ จะข้ามมาใช่ไหม นะจะข้ามมาใช่ไหมลูกนะ เออ ข้ามมาสิมาข้ามมาเดี๋ยวแม่รับเร็ว มา เกาะกระถางน่ารัก เกาะกระถางมาสิมาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่รับมาให้ก็ได้มามา โอเคอ่ะ มาฮึบอึบก่อนเอาฮึบก่อนอึบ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  อึบอ่ะโอเค แหม ไปเองต้องให้รับมานะ นี่ กิ่งนี้โอเคป่ะเนี่ย ไม่รู้จะได้ป่ะนะอันนี้เพิ่งเอามาจิ้มใหม่ มันปูนี่ตัดกิ่งมาทิ่มทิ่มก็ติด อันนี้เอาเอากิ่งมะนาวมาจิ้มไปด้วย นู่น เอ่อมะตูมแขก นี่ เอายอดฝรั่งมาจิ้มไว้ <laughs> ยอดฝรั่งกิมจูมันยังเขียวเลยมันจะติดไหมเนี่ยทิ่มไม่หมดอ่ะมีอะไรก็จิ้ม <laughs> ไปเอายอดฝรั่งกิมจูมาทิ่มไว้ อืมไม่รู้อ่ะ ทดลองไปเรื่อยเปื่อยติดก็ดีไม่ติดก็ไม่เป็นไร คนปลูกผักเนาะ มันอย่างเงี้ยโอ๊ยตายแล้ว ต้องตั้งกล้องใหม่เนี่ยชฎาพร ดีใจมากเลย เดี๋ยวจะ เลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเลย แล้วก็เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ไปเยอะๆโอ้ยต่อไปนี้เอาเครื่องนี้ถ่ายดีกว่าเว้ย <laughs> ฮะ เอาเครื่องนี้ถ่ายดีกว่า Oppo เหมือนกันนะเนี่ย Oppo รุ่นใหม่ โถแทนที่จะ เอาเครื่องนี้มาถ่ายตั้งแต่แรกเนาะ โอเค จะร้องเพลงอะไรดี เออ เอาความขมขื่นไปทิ้ง แม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์ เล่ลวงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเนสุดนับคะนา เอาความทุกข์ยากฝากทารใส ให้มันไหลไปไหลไปไหลไปไม่ให้หวนมา เบื่อความรัก นั่นน่ะลืม ใครร้องต่อได้ก็ร้องนะจ๊ะ แค่นี้นะ